เคยละไหมละ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง MR.BoxMaa นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น
รีวิว
Item Asylum นะครับกับ
ไม่ชื่อไอไลกินเอา
พอดีอย่าทำให้
เพื่อนของผมเองนะครับ
เราชิลมากเลยหยิบกีตาร์ขึ้น
เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวทีละคนละกัน โอเคพายุ แนะนำตัว
โอ้ hello เดีย
บอกชื่อช่องมาเดี๋ยวนี้ไอ้เก๊
GG Gaming ไงทำไม
ต่อไปมีคุณ
โอ้ยจะ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้กินน้ำอยู่
ของขาตาย
มีคุณแนะนำตัว
Nothing happened.
<laughs> มีคุณแนะนำตัว
Nothing happened.
โอเคนั่นคือ
เรากำลังทำ background ให้อยู่
ชื่อช่อง ชื่อช่องแล้วชื่อช่องคลิปอะ
เรากำลังทำ
Lost อ่านก่อน I don't know what
FLOZT ใช่ไหม ใช่แหละ
lost
แต่มาก็อีกคนที่ไม่มีช่องครับชิริว
เรากำลังทำ background ให้อยู่เรากำลังทำ background ให้อยู่
เลือกได้ครับว่าชิริว เรียกแค่นั้นเลย เดี๋ยว
ตาย
ผมจะเป็นบอสให้ ทุกคนระวังตัวให้ดี บอสตัวนี้กากมาก
First
ฮะ เดี๋ยวเราเอาของออกก่อน
ไม่ใช่วิดีโออ่ะหยุดกันมาอยู่กันแล้วอยู่นี้ก่อน มาพิว ไป
No no no
มา
เราเศษชิ้นส่วน
เอาชิโนคาเราได้เออไม่ใช่
แป๊บหนึ่งนะ
เราจะฆ่าที่เร็วเราจะแดน
เปลี่ยนตัวอะไรดี เลือด
You
you are mine
เดี๋ยว แยกส่วน
you are my sunshine
เดี๋ยวแยกส่วนพายุนะ
เลือด2,500นะ เอ้ย
งั้นเราขอแยกส่วนพายุก่อน
1,000ดีกว่า
เดี๋ยวแล้วไฟไม่จับ
มา
การแยกส่วน
เสี ยงเพื่อนผมอาจจะเบาๆนะ เพราะว่าไม่มีไมค์นั่นแหละจีจี
ขอบอสเฮลบาร์ด้วยครับเพื่อน
Exactly
โอเคได้ ลืมเปิดโนริเจน เปิดดอทเอ้ยไม่ใช่ ว่าอะไรมันกระเด็นอยู่ตรงนั้นป่ะนะ
ชิริวทำอะไร
เราเป็นบอสแมวบอสแมวเราเป็นบอสแมว
สนุกนะชิริวไบเบิลอ่ะสนุกนะหรือจะเอาเบิร์ที
ไม่ไม่เอา
เคมาสาโอ้ว่าต่อเฮลบลูอย่าตีกัน
เราไปแยก เพื่อน
3 2 1โดเมนมา
I'm a black guy
โอ้โหแหลกจัด โอ้แล้วชิริวไม่ตายชิริวโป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  ชิริวโป
ชิริวโปรแม็กด้วย
โอ้โหอยากแหลกเออเออ
โปรแม็ก
เออโอเคตายก็ได้ครับตายก็ได้ครับตายก็ได้
ลันลันลันบิช
เอออยากแหลกเอออยากแหลกเออ แหลกไปไหนกันครับเนี่ย
โอ้แมวเต็มหน้า
เฮ้ยเอ้ย
เห็นความ
โอ้ย
อิวต้นเห็น
เออได้เวลา
เราควรฆ่าชิวดีไหม
กางเกงมีคุณมันกันได้อ่ะมันแพรี่แมวเราได้
ใช่
แตก
โอ้โหใครจะมาแบบนี้นะ ว่ะ
เลยให้ทุกคน
ทุกคนมีคนละ10ชีวิตนะให้10ชีวิตเพราะว่าดูเลือด ยิ่งเฟส3นี่ก็เกือบหมื่นแล้วเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยอย่าเลยดีกว่าเฟส
ไม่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 
เฮ้เฮ้ผมไม่สู้แล้วครับ
ไม่ถึงไม่ <laughs>
จริงเลย
เราตายแล้วเพื่อน
เอา
เราเหลือ8
เอ้ย
Crazy
ไม่เป็นไร
โดน
โอ้ย
โอ้ย
ไม่มีของระยะไกลแล้วเนี่ยตอนนี้
โอ้ โน่แฟดแปดแปดอ้าวยืนนี่อย่างนี้
ได้เราจะชาร์จก่อนแล้วตีเราไม่ได้
น่า
ได้ไหม
อะไรนะ
เอเดนโนได้เปล่า
ใช้เดโนตได้แต่ใช้แพ็กไม่ได้ เอาดิเอาดิชิริว
โอ้ยใช้แพ็คก็ต้องไปเป็นบอสอีกตัวเลยปะล่ะ
ไม่อะ โอ้ไม่อ่า
ใครเป็นคน
<laughs> ชิริว ชิริว
นายโดนฆ่าตายคนต่อไปเออเรียบร้อย
แป๊บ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  เกิดอะไรขึ้น
ยูฟู ยูฟู
บอสเฟส2บอกเลยว่าเป็นบอสที่ทุกคนคุ้นเคยบอสคาร่า
ไม่เราจะไม่สู้เราจะไม่
อ๋อ
หยอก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 
แควนอะไรคือคาร่าเหรอ อะไร
มีเข้าของใหม่นะครับขออนุญาต
ใช้ของอะไรดีอะ
พี่เซอร์ลิน
พายุขอล่างหน่อยพายุขอเฟนหน่อยขอมูเมนต์หน่อย
แล้ว ไปขอที่รู้
ชิวชิวร่วมมือกับเราชิวพายุไป
เราใช้ Backhand Slap 3อันนะ
ไม่พายุเราจะไกลล่างเราต้องไล่เราต้องรัดคือ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีคุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีคุณ no no no
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อโอเค
ไม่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 
อันนี้เป็นการ
<laughs> บอกแล้วไม่ได้
จะสแนป เราจะใช้ 0.1% แล้ว
3 2 1เริ่ม
จะใช้ 1.1 พันค่าแควน
ไอ เราได้ damage คุณอยู่
ลูก้า
น่ะ
โดน
แล้วเหมือน commander เลยอะ
นะ
commander ของดอมสตูดิโออะ
ค่านี้คือหนึ่งนะ
โอ้โหชิริวโอ้ skill โอ้
โอ้อะไรอะไรน่ะโอ้
เราจะใช้ 1
นี่ <laughs>
มา
โอ้เล่นใส่หูฟังแล้วเล่นไม่ถนัดเลยอะ
โหเพิ่ม defense โอ้ไม่มันลด defense
<laughs> มันไปไกลไปอ่ะ
นึกว่าจะโดน
ที่เรายิงเราที่เรายิงเราเอาลิมิเนต
เรา ตีชิริวไม่น่าโดนอ่ะอ๋อโอเค
ที่เอาลิมิเนตมา
โอเคได้ตายละ
ที่เรายิงใส่เรา
อาชิริวโดนตีเฉย อ้าวแล้วทำไมชิริวเลือดเริ่มอ่ะ
โคริโดวิ่งหนี
ทำไมชิริวเลือดเพิ่มอ่ะ โอ้ชิริว โอชิริวเราบอกเลยว่าชิริวจะเดินช้าแบบมหาศาลเรียบร้อย
ที่เราตกเอา
แต่อย่างไร
แต่อย่างน้อยอ้ายช่วยลด damage
แต่อย่างน้อยมีคุณก็ตายแล้ว
ชิริวลดไปแค่200มันไม่มีประโยชน์
Exactly
ไม่มันมีประโยชน์อยู่
ชิวเราสักปล่อยชิว
อย่าด่ากันสิอย่าดันกัน
อาวุธ
อย่าด่ากันอย่าด่ากันฮะฟูอย่าด่ากันฮะฟู
ไม่เราไม่ด่าไว้เราจะวางแบทวาง
เลยเนี่ย
<laughs> โอ้แม่เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยเอ้า พายุตาย
แล้วโดนท่อเหล็กแทง
เออนั่นแหละตายแล้ว
ท่อเหล็กท่อเหล็กท่อเหล็ก
โอ้โหอย่างแหลก skill แหลกแบบดิจิตัลนี่ไง
โซย
นี่แน่
เคส
โอ้ยกแรก
ไอ
อะไร
ทรี
โดนไหมอ๋อโดนอยู่โอเค
ทำไมเรื่องแควนเพชร
ก็เราฆ่าพายุได้อะ ไม่เราฆ่าพายุได้
มัด
น่า you can jump
เดี๋ยว
Today what today
ชิริวเกิดตอนนี้พอดีเลย
celebrate
โอ้ไม่ดูน่ะ
ก็สมัย bro
เอ อ
bro bro ไอ้ก็สมัย
โอ้ยชิริวโอ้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  โอ้เรียบร้อย เอาเสียงหมามาเอาเสียงหมามาขำชิริวดีกว่า โอ้ยแล้วทำไมเราเดินช้าจังอะ
เอาเสียงหมาขับ แบทเอาเสียงหมาขับของคลิปสลับแบทเทิลของแบทอ่ะ
ใช่
งั้นเมื่อกี้ตัดซะหน่อยเราเผลอพูดคำหยาบ
เราจะว่าไปบอกแบท
ฮะ ไม่มันไม่ได้ยิน
เออยิงผิดคน
เสียงมันเบา
ยิงผิดคน
เราทำไมไม่ต้องไปโดน
พายุอย่าพูดหยาบพายุพูดคำหยาบ
เราจะบอกชีวิตกับแบทโดนตายเหรอ
ไม่พายุอย่าพูดคำหยาบพายุพูดคำหยาบพายุเป็นเกย์นะ
ไม่ได้พูด
ไม่พายุอย่าพูด
ไม่ได้พูด
ถ้าพายุพูดเราจะเอาคำว่า English or Spanish คนที่พูดคำหยาบเข้าไป <laughs> โอ้โหกระเด็นอย่างไกล
เอาพายุ ได้เวลา
ที่เราเห็นโดน NPC ปลาอย่างนั้นขนาดนั้นเลย
เออ
แป๊บนึงนะขอไอ้นี่ก่อนเลือด9,000นะตอนนี้
ทำไมเราถึงโดน
เค
เรา เฮ้ยมีคุณยา
กีวี
อุ้ยปรับเลือดผิดอ่ะโอปรับเลือดผิดอ่ะโอปรับเลือดผิด
แฟน
หยอกหยอก
อย่า
ไม่เราจะปรับเลือด 9,000
ไม่รู้ถ้าคุณเป็นหาอะไรคุณ
คนที่ชื่อชิริวซะ
ใครมันตีกันอยู่นั่นแหละเรา มี defense 2แล้วก็ walk speed 21นะ
ตีมัน
เกิดอะไรขึ้น Attack multiply เราคูณ2
โอเคฮะ
เปิด God Mode เอ้ยไม่ใช่
เสียเวทช้าลูกกู
โอ้โหดไม่มีใครสู้หรอกแขวน
สู้ได้
เมื่อกี้ลายใครดิ้ง
ไอ้ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นอะ
เมื่อกี้ไม่เป็นใครพูดเมื่อกี้ไม่เป็นใครพูดคำว่าช่วยด้วยนะ
เราเป็นบอสที่ ใช้มีดคาร่าแล้วกัน
ก่อนอื่นเลยบอสดูตรงนั้นด้วย
ลักกี้
บอสตัวนี้บอกเลยว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่ง
ไปไปไม่จะเริ่มยัง
ยัง
รู้ฉันจะต้องช่วย
นาอานาอานาอา
เนี่ยแฟน มันไอตรงนิวเคลียร์ฟิชชั่นระเบิดเนี่ยเสียงตดเลย
ต้องแฟร์นะชิริว ถือว่าแฟร์นะชิริว
โอ้โอ้ 3
อ้าวชิริวชิริวยิง
2 1อะไรไม่ตาย I don't die
แล้วมีคุณตายเนี่ย
<laughs>
แล้วมีคุณตายด้วยนะประเด็น
มันจะมีคนทรยศอยู่หนึ่งคนในกลุ่ม
คุณอย่า
There imposter in Among Us วิไม่ตายนะ
โลใหญ่
Impostor
เจอ impostor แล้วกัน
จะข่าวเลยนะ มันจะอ่านแล้วเพราะเราเป็นกากคน natural
เจอ impostor แล้วเป็นแมวชื่อฟอสอะ
I am natural. I have no
แตก
I am I alone am the imposter ว่ะ
I'm alone I'm the honor one
I'm the imposter one.
ใช่ imposter ว่ะ
โอ้คอกกี้เป็น
เออเต็มเต็มเออ
เนี่ย
<laughs> Traitor has died.
No traitor never die.
โอ้โห
ที่อยู่รอด รอดอย่างนานเลยนั่นน่ะ
ชิริวหลันเนี่ยชิริวโอ้โห มีคุณอย่า
No one escape.
มีคุณต้องช่วยสู้ลี่ I don't want escape justice <laughs> No one can escape justice.
I got you I got the knife too.
Always
But you are fake.
I am unjustice.
ไม่ใช่เวกไม่ต้องวีคไม่ใช่เหรอ
อันเดียว
เรียบร้อย
If I get to love you I have no chance แต่
แตก
I have chance
อย่าตีกันดิ ตีกันแล้วมันไม่สนุกอ่ะ ต้องช่วยสู้บอสดิ
หนุกเพราะเรา
รู้แล้ว
เป็น traitor ไง
อย่ามีคุณอย่าอย่าอย่า อย่าทำแบบนั้น
ก็ได้
ไม่งั้น
เอ็นล็อกเนส
คนดูเขาจะคิดว่ามีคุณเป็นนัก trader
Exactly I am.
อ่ะ อันนั้นนักลงทุน trader อันนั้นนักลงทุน trader อันนี้นัก traitor
นักลงทุน traitor
อืม อย่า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  traitor
อืม
อ๋อ
ไอ้พายุ exactly I'm gonna
ไปดีกว่า
exactly ไม่นะมีคุณเปิดโหมด exactly
เดี๋ยว
ขอโทษคนดูนะครับขอโทษคนดูแควนเราได้สิ่งที่ถ้าแควนได้
เราไม่เกี่ยวเพื่อนเราไม่รู้เรื่อง
เราได้สิ่งที่อินสแตนเดสแควนได้แต่เราไม่ใช้อ่ะ
นะ โอ้โห อืม
Best friend forever.
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราค้างเราค้างเราค้างไปหนึ่งนะเราค้างโอ้เราค้างไปแล้วอ้อ
โอ้บร
ไปหนึ่งนะ
บร
โอเคมา
บรมีคุณวายุวิตี
<laughs>
เคาน์เตอร์
บร
มันเรียบร้อย เคาน์เตอร์ไม่โดน
นะอานะอา
ไม่ได้หมายถึงเคาน์เตอร์ไม่โดนนะหมายถึงตีไม่โดน
ใช่โอ้
ไม่ ตาย พร้อม
no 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 no
โอเค I will go
กำแพงวอลมาเรียไม่โดน
I will
วอมาเรียเหรอวอมาเรีย
กำแพงวอลมาเรีย
โอเค อ่ะทุกคนแล้วครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตผู้ชม
มีคุณเราไม่ได้ตั้งใจ
อาจจะมี
and stop being ไดเตอร์แบล็
เฟเตอร์
โอ้
โอเคไม่เป็นไร
<laughs>
เออยิงผิดคนพูดยิงผิดคนจริงเมื่อกี้ไม่ใช่เฟเตอร์เมื่อกี้
แตก บอสตัวนี้เป็นบอสที่โกงมาก อ่ะเดี๋ยวต่อให้หน่อยก็ได้อ่ะเลือด5,000ก็ได้อ่ะ
แควน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แค่เลือดแปดแค่เลือด9,000พวกเราลดไปได้แค่200เองนะ
มายุใช้ก่อนเลย
อุ๊ย
กดไม่ตกโลกอ่ะโอ้ ไม่มันเลย
Damage.
เฮ้ยถ้าพายุใช้ดวลเราแล้วก็เคาน์เตอร์ได้อยู่ดี มั้ง มั้ง <laughs> มั้ง
ยัง
ละอาละอา
I need a damage.
เอาแล้วชิริวไปตี <laughs> เรียบร้อยชิริวเป็นนักเชเตอร์คนใหม่แล้ว
ซิลโดน exactly ตายแน่
ที่เรียกว่าดีเฟเตอร์ไม่ได้แล้วเพราะที่มันจะโดนเฟเตอร์
โอ้ยเราค้างอ่ะ determination slash ทำเราค้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเลิกใช้สักแป๊บ เรียบร้อยไม่ต้อง damage แล้วชิริวไม่ได้ damage แล้ว
มา
ไว้เราวาริโอเอาวาริโอเลย
ไม่
เดอะแมนสะท้อนแบรนด์มังกี้เป็นการอุกกาบาต เข็มขัดคอมเออ
<laughs> เข็มขัดแล้วครับอืม อืม
โหเล่นเคาน์เตอร์อย่างนี้ใครจะไปสู้
อืม
ไม่สู้
พายุถามดิพายุถามดิใครจะไปสู้
ใครจะไปสู้อ่ะ
ยอมมากวะ
อย่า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  โอ้เราตีทีเดียวก็100เราตีทีเดียวก็100 damage แล้วอะโอ้ โอ้ยแล้วเราติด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 อ้า
อะไร อะไร
เอ้ยหลุดว่ะ <laughs>
แควนใส่เสียงแควนใส่เสียงเพลงร้านบี
ใช่
Oh hell no.
เชื่อเลยคลิปเนี้ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่สามารถเป็นไปได้คือ sound effect เยอะ
คือมีมเยอะมาก
ใช่
ห้ามใส่
อี
แล้วต้องตัดบทพูดแล้วให้หมด
ชิริวอย่าชิริวอย่าพูดคำหยาบถ้าชิริวพูดคำหยาบชิริวจะเอา whoever move first is get
ชูดชูด
แควนโดนบวยบวย
ใครยิงวะ อืม โอ้คลิปเด้งมาตลอดเลย
ออน
ลืมลบ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ชิริวโดนเอามีดตบหัวตาย
หัวเราะได้อร่อยมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือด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 แตก เลเวลจะ100แล้วครับ
ทุกครั้งที่เราตายเราสามารถเสก Bad Monkey ได้ตัวหนึ่งตอนเนี้ยมันมี
เอ้า
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
Bad Monkey
เทิดไปคืนเทิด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 
ตัวทั่ว
ไม่ได้เกิด
อ๋อ
ไม่ได้เกิดวันนั้นก็เกิดไม่ได้
respawn มันเลยไป
มีคุณไม่เกิดแพ้ใช่มีคุณ
อะ respawn แล้ว respawn แล้ว
พีแล้วติด
ใครตีเราอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ชิริวหายไปไหน อ่ะ
โอ้ย มีคุณตาย
พอแล้ว
ก็ว่าชิริวเอ้ย อ้าวชิริวตายเฉย
เอ้ยวิน
เดี๋ยวชิริวตายได้ไง
แล้วเลือดติดลบ
ไม่ คือแควนใช้ไอ้ นายใช้ไอ้อะไร
โอ้นี่สปาวิ่ง
Determination เหรอ
ติดลบ
เออใช่แล้วมันโดนเราตอนที่นายเด้งอ่ะ
โอเค
HP เราติดลบบราแควนรีสปาวเราก่อน
แป๊บ
เกิดไม่ได้ เอ็มได
ได้โอเคเรามารวมตรงกลาง คลิปนี้ก็สั้นดีนะ16 นาทีเกือบครึ่งจะ 15จะ17แล้วมารวมตรงกลางมารวมตรงกลาง
ปีเรา
อย่าตีเรานะ
โอเคเอาเปิดหน่อยไหมให้มันหนุกหน่อย
อะไรนะ
อยากเข้ามาใกล้ไม่งั้นจะโดน หรือเราจะเดินเข้าไป
อย่ามาเดินเข้ามาใกล้เอ้ยอย่าตีเรานะ มารวมตรงกลางมารวมตรงกลาง เอาตรงนี้แหละเป็นหน้าปก
ยืนตรงกลางยืนตรงนั้น
มารวมตรงกลางยืนข้างซ้ายข้างขวาเรา มีคุณก็ <coughs> กดท่าอะไรก็ได้แล้วแต่เลย โอ้โหนี่ก็โอเคได้โอเคเอาแล้วแหละ เดี๋ยวเอาเป็นหน้าปกคลิปแป๊บนึง นี่ถ่ายอย่างนี้เลยถ่ายในคลิปเลย ไม่อะไร โอเคสำหรับวันนี้ก็ พอไว้เท่านี้นะเพราะว่าบอสมันก็นั่นแหละบอสขี้เกียจแล้ว <laughs> ถ่าย2คลิปวันนี้ก็จะหมดแรงแล้ว แต่วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งโอ้โหคลิปเด้งโอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายขอตัวไปฆ่าเพื่อนก่อนนะครับรับรีบไปแอ
ไม่ใจ
อี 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 อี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 
ล่ะ English or Spanish?
Why I feel
No.